พลเมืองสามแบบสู่ประชาธิปไตย หนึ่ง พลเมืองที่มีความรับผิดชอบ
เช็คเฟซบุ๊กหน่อยดีกว่าเผื่อมีอะไรดีๆ อะไรเนี่ย เปิดรับบริจาค โครงการจิตอาสาพี่ช่วยน้องของนักศึกษาคณิตศาสตร์ห้องสองพี่อาสา เพื่อจัดทำสื่อการเรียนการสอน และมอบอุปกรณ์การเรียนการสอนให้แก่โรงเรียนมาริวิทยา เนื่องจากโรงเรียนมาริวิทยาขาดแคลนอุปกรณ์หลายสิ่งและสื่อการเรียนการสอน จริงไหมเนี่ย แต่ว่าเราเรียน เอ็ม ไอ ดี แอล มาแล้วนี่นา เราต้องตรวจสอบข้อมูล ตรวจสอบทางไหนบ้างนะ ทางนี้ดีกว่า น่าเชื่อถือ เพราะว่าโรงเรียนนี้มีจริงๆ แล้วขาดแคลนจริงๆด้วย เช็คกลุ่มหน่อยดีกว่า ว่าเป็นกลุ่มจริงหรือแค่แอบอ้าง จริงด้วย เพราะเป็นโครงการที่นักศึกษาร่วมทำกับมหาวิทยาลัย ข้อมูล ข้อมูลแน่นมาก โครงการดีๆแบบนี้เราต้องแชร์ให้เพื่อนๆรู้ซะแล้ว ร่วมบริจาคด้วยดีกว่า เพื่ออนาคตของเด็กๆ
สอง พลเมืองที่มีส่วนร่วม
วันนี้เรามาเช็ค เฟซบุ๊ก ดีกว่า ว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจบ้าง อ๋อ เจอข่าวที่น่าสนใจแล้ว โรงเรียนมารีวิทยาขาดแคลนอุปกรณ์การเรียนการสอน เราอยากมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือจังเลย อ๋อ เราเรียน เอ็ม ไอ ดี แอล มาแล้วนี่นา เกี่ยวกับพลเมืองสามรูปแบบ ถ้าเราอยากมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือเราต้องเป็นพลเมืองรูปแบบที่สอง พลเมืองที่มีส่วนร่วม งั้นเราไปตรวจสอบข้อมูลดีกว่าว่าเป็นข่าวจริงไหม ข่าวนี้เป็นข่าวจริง งั้นเราไปสร้างกลุ่ม เฟซบุ๊ก ดีกว่า ตั้งชื่อกลุ่มว่าอะไรดีนะ อ๋อ คณิตศาสตร์ห้องสอง พี่อาสา ตั้งชื่อโครงการว่าอะไรดีนะ เอาชื่อโครงการจิตอาสาพี่ช่วยน้อง เพิ่มรายละเอียดดีกว่า เพิ่มรายละเอียดว่าได้จัดทำโครงการเพื่อสื่อการเรียนการสอนและมอบอุปกรณ์การเรียนให้แก่โรงเรียนมะลิวิทยา ได้เปิดรับบริจาคเพื่อจัดทำโครงการ เรียบร้อย
สาม พลเมืองมุ่งเน้นความเป็นธรรมในสังคม
อรทัยมาดูเพจนี้สิ เขาเปิดรับบริจาคเกี่ยวกับโครงการจิตอาสาพี่ช่วยน้อง ได้จัดทำโครงการเพื่อจัดทำสื่อการเรียนการสอนและมอบอุปกรณ์การเรียนให้แก่โรงเรียนมะลิวิทยา ได้เปิดรับบริจาคเพื่อจัดทำโครงการ
ทำไมเขาถึงเปิดรับบริจาคล่ะ ทำไมทางโรงเรียนไม่ของงบประมาณจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาล่ะ พิยดาลองทักถามเขาซิว่าเขาตรวจสอบหรือยังว่าทางโรงเรียนมีงบประมาณไหม หรือว่าทางโรงเรียนมีงบประมาณแต่ไม่จัดสรรงบประมาณให้กับเด็กๆ
โอเค เดี๋ยวทักไปถามก่อนนะ ทางโรงเรียนไม่ได้ไม่ได้รับงบประมาณจากที่ไหนเลย
ทำไมถึงไม่ได้รับงบประมาณล่ะ อย่างนี้เราต้องส่งหนังสือไปทางสำนักงานเขตนะ เราช่วยเป็นธุระให้พวกเขาไหม
ได้เลยสิ เราทำเลยไหมล่ะ
ได้ ส่งไปเลย
โอเค